มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญา
โอ้ยได้บ่นอนเนาะ
อยู่อยู่อยู่พวกหลายขักไม่จะต้นใส่สวยๆครับ อยู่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 ปลา
มันก็บ่ขามันนี่
มาแล้วพ่อใหญ่มาแล้ว อยู่บ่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  อยู่บ่เจ้าน้องเจ้าน้องครับพี่น้องโอ้ยปัดโตอยู่
พี่บ่ามันอยู่สองคนเลย
ไปปะปะ
พอหลอดพอหลอด
หมอครับพี่น้อง ตกน้ำซะล่ะ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเมื่อสมองสบอนครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเหมาสระอีกครับ สาหน่วยนี้ เหมาเพิ่นห้าพันครับพี่น้อง น้องผึ่งเพิ่นว่า บ้านพี่มั่นตำบลแก้อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง ว่าแม่นน้ำเดือดครับพี่น้อง ก็สิสูบไว้จักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็สิจังสิได้มาสูบใหม่อีกเทื่อหนึ่ง จับกันมื้ออื่นเช้าครับ
มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญา
ครับผมก็สวัสดียามเช้าอีกทีหนึงครับพี่น้อง หลังจากที่เราสูบ ไว้เมื่อวานนี้เนาะครับ เมื่อคืนนี้ก็สูบเบิดคืนพี่น้อง ปลาบอดหลายครับ ไม่ก็หลาย หากับเขาวง่ายก่อนพี่น้อง ทีมงานหางหนูไว้อีกพี่น้อง ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้องดีดกับบ่ดีด ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ ดีดอยู่บ่ นี่ครับ สามแต้มแล้วพี่น้อง
อินครับ นั่งเหนียวตีเลย จอดไปพุ่นละ
ได้แล้วครับกับเขาวง่าย
แม่เอาเครื่องเข้ามาลูก
เอาดิล่ะ
ต้มเขียดจะหน้าพี่น้อง
แม่เด้อเขาบอกไปกับโตแล้วต้องไปผู้เดียว
เอาวัด
ขี่กูขี่รถคันดำเนี่ย
ที่ที่บอก
คือไปเห็นที่โดนกินเนาะมึง
เราตัดดังขึ้นกัน
พี่ลนยัง
ปิ่งทั้งป้าปิ่งทั้งหนูพี่น้อง
ยกช่องหนูเลยค่ะเด้อ
เอาก็อยากกินเนาะ
เพื่อบ่อยใครติลูก
กินเราให้สบาย
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ปีกปลาคอใหญ่
ต้มเขียด ปิ่งปลาปิ่งหนู มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเลย
เอาหลานเลยพ่อเฒ่ากินบ่หลายบ่ายว่าหน่อยเด้อ
มีลูกใหญ่มีคนเด้อ เออ
ว่าก็ใหญ่
ใส่นี่นะ
คนไหนที่เราอยู่ไกล
อ้าว
หมาน
มาครับพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับ ได้ลงมือแล้วครับบาดนี้
เอา คือปิดไป
ลมแห้งครับพี่น้อง ได้บ่ได้บ่
ตีตีแล้วเนาะ
ตีตีตี
ก็บ่ขา
ตายบ่ อืมพี่น้องเอียนใหญ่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 เบิ่ง เอื้อ
พอแล้วครับ
เอา
โอ้ยได้บ่นอนเนาะ
อยู่อยู่อยู่ ปาดโอ้โอ้ย
ลูกนี้ตายอย่างเดียว
นี่
ตีผม
นี่
สามเดียวครับ
สามแล้วครับ
รถรถ
จะดาวจะเรา
ล้มมือก่อนแล้วก็ดู
นั่นนั่นงูงู เอาถิ่มไปทางอื่น
ตัวใหญ่ไปพวกนี้
หูใจยีระยะ
เอาไว้ที่เมื่อกี้นี่แหละหล่นมึงอย่างไร
ไม่เอาดิเอาเสือก เนี่ยครับ มีมีดป่ะ แล้วไม่มีดขูดเอานั่นขามาไถเอาเสือกขวานขามาไถ
พอครับพอ
โอ้ยกำงาง กำงางกำงาง
โอ้สองน้องนะครับนี่ พี่พี่
ปลาเค็งซีพีดิ
สาม
เนี่ยกาแฟน้ำให้ขวานอะไรครับกาแฟน้ำให้ไม่ให้ขวานจูดเอาจูดเอาตรงนี้
จกพะเนี่ยจกจกจก
จูดเอาเสือกไอ้จุดเนี้ยเลย
จุดยัง
จกจกจก
มันเป็นยัง
ดังขาด
ดังขาดเลย
ว่าอื่นแน่อื่นแน่ใช่ไหม
ว่ากับตัวนี้หน่อยเนาะ
เด็ดปลาเข็งไงนั่น
พอนะครับนะครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นนะครับเดี๋ยว
ปัดโถ
นี่เถิมนะครับนี่
อืม
นะครับ
พออีเมียกันพี่น้อง
โอ้มันดุดดินอยู่ยาซ้
อืม พญายจ้งในพูดจ้าบ่สุภาพ
ำนะผมใจเอาใส่ฟูเลย
ต้น
นะ มันตกออก
เอาป้าเข็งตัวหนึ่งคือ
เอียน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  อยู่อยู่อยู่ จับเถอะ เอื้อ
หาอย่างเดียว
เอาใส่เอียนนั่นคนนั้น แห้งแล้วนั่น
นอนม้อย ม้อยก็ดู
อังไป นี่เอาใส่ตะกร้า
ทีมงานคุณภาพครับพี่น้อง ขั้นเทพเลยครับจับปลา
เฮ้ยเห็นบ่เนี่ย
อุ้ย
เออ
ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่
ปลามันโลดปล่อยปลามัน
จับปลาดุกมวนเป็น
โอ้ยหางสั้นลั่นเรือ มันหางป้านี่ยัง
จับปลาดุกเป็นตะมวน
นี่
จับปลาดุกเป็นตะมวนแต่พญบินนี่แล้ว ลาวปับลาวปับแล้ววะ
โอ้ยฟังมาถักจะได้ยัง ฟังถักก็ เปิดลงมา
อุ้ยอะ อืมจะเม็นเด้
เดี๋ยวที่ไปไหน
เอาบ่แม่นสิขวัดขี้ต้มมาต้มปลาติบัดนี้
เดี๋ยวที่ไปไหน มาทมอยู่ เย็นเย็นลูกเย็นเย็นลูกเย็น
เย็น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 พี่น้อง
เย็น
เย็นใหญ่เย็นใหญ่เย็นใหญ่เอาเถอะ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 
คือมาได้
อยู่บ่ อุ้ย
เอายาใส่ยาใส่ใส่เลยบัดนี้ โอ้ยอย่าไปตีมันเลย กินโรบอท
เอาเย็นอีกพี่น้อง อยู่
เอาไปเลย
มันขึ้นไหม
โอ้
เล่นน้ำเย็นเหรอวะ เย็นไรครับพี่น้อง
โอ้ยหัวมันยังเลย โอ้ ใส่สวยครับใส่สวย
คือผมขักเลย อยู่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  บ่ได้ซ้ำ โอ้ยลมแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้อุ้ย
หัวใหญ่ครับงามงาม ดูรถครับ
นั่นนั่นนั่นพระเอกจ้อง ทางหลังทางหลังทางหลัง
ยังยัง
ได้ปะ โอ้ยบ่ได้ซ้ำ
จำยาวว่า
อืมพี่น้องเอ้ย ปลาดุกหลายขักไม่จะต้นใส่สวยๆครับ
ปลาดุกอยู่นี่ละนี่เต็มนี่ นี่ละโก้นละนี่โก้นโก้นดุกล้วนๆ
เอาเลย
หึ
เอาบ่แล้ว อ่าไปแต่ลุงวินแม่นบ่ไหล
มีแต่ปลาดุกติ
เป็นไร
จับอยู่
บ่งาม
นี่แหละอยู่น้ำโก้นนี่นะปลาดุก
มันหนัก
นี่ครับทางล่างนี่มีแต่ปลาคอเด้อนี่เด้อ ใช่ล่ะ
อยู่อยู่
อยู่อยู่อีหลาอยู่อยู่
อยู่ อยู่เขาก้นจ่อย
อยู่อีหลาห้ำหมอยโอ้ย อีจะได้เขากูด
เขาก้นจ่อยบ่ได้จ่อย เอาตัวมันดีดก่อนไปหยังพ่อใหญ่
แม่ผมมาเดือนเลย
ไปสะบัดอีหยังใส่เขา จับหางมาเลย โอ้ปลาดุกนะคุณ จับหางดึงออกมาแล้วมันเขากูด ไอโซ่ได้นี่ ดึงหางออกบ่
ปลาไหลตัวนั้นนะ
บ่แม่นมันตายละติควัดควัดพ่อใหญ่
ตัวนั้นนะ
บ่ใต้บ่ใต้พี่พี่พี่
พี่พี่ขึ้นพี่พ่อใหญ่ขึ้นพี่
ตัวนั้นละ
พี่พี่พี่
ขึ้นพี่ขึ้นพี่
โอ้ มาเลยเด้อพี่น้องมาดิ
ไปละพูนพูน
ได้ล่ะ
พูนละข้างนั้นละ
เอาหาย
เอาหาย ได้
ข้างนั้นละแกหน่อย
โอ้
<laughs>
ติดบอกกล่องเลย ตัวใหญ่บ่บัดนี้
อืมอืมอืม อยู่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 ปาดโท
เอาก็
ปาดโท อุ้ย พ่อใหญ่นี่แม่ เล่นแต่ของใหญ่เนาะพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ครับด้วยครับด้วย
เอื้อ
เราของอบตเนี่ยละ
เอ้า
เดี๋ยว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 ไปแล้ว
อืมพี่น้อง ปลาในกระบังอยู่นี่ได้ได้ได้ตะกร้าหนึงแล้วครับ
อ่ะมันออกมาแล้วมันคือเขาไปขืนนี่
ลายครับครับปลาดุก
อย่ามันตายไปนั่นบ่
ทีมงานนี่ทีมงานทีมทีมงานป้าขี้เก่าห้องไห้เด้อครับนี่ คนถ้า
บ่มีเหลือบ่ตู้
คนถ้าจับปลาขี้เก่านี่บ่ได้ดอก
มันใช้ดอกกู อย่าเนี่ยเหรอ
มีปลา <laughs> เขาจับปลาตัวผัดจับแต่งูติ
โอ้ย
แม่
เกิดวายุอัดปลาไปพี่แต่งูอ่ะ
เอ้ยอีพอ
เป็นยังจะบอกขามันนี่
มาแล้วพ่อใหญ่มาแล้ว
อุ้ยไปหาลูกบินตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายไว้
มาก็สิไปจะได้มันมันสิลงมา
เปิดเนาะ
ลูกเบิกตายเลย พ่อใหญ่
เจองานหินเหรอพี่น้อง
ตัวนี้เสียบมามัดไว้นี่คือ
มีแต่ปลาดุก ปลาดุกผัดปลาดุกในก้นครับ
รอคอย
อืมพี่น้องเอ้ย
เออหารอฟัง
เขาใช้กระดาษ
สอนงานห้วยเด็กงาน
เจ้าของซาเพิ่นว่าปีกายเนี่ยจับซองมือจังแล้วพี่น้อง
ไปพูดไปพูด
มันยางหลังโบเป็นไหนมันไหนครับ
อัดโกน
ใส่เอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง แม่
อัดโกนไปเลย
สมพอมันอันบ่อยออกเนาะ โอ้ยลมพัดหอดโทรศัพท์
มาหามือเรียบต้องพี่ใหญ่ไม่ได้เปรียบ ลองเชือก สิบห้าหา ไป ตามสามีสามทาง
จะได้เอาพี่น้องแหมมีแต่ปลาดุกล้วนๆครับ
ขาเดียวบ่
เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
คุยป่วงไหน
โอ้ยาปลาดุกเดือนละสองละสาม เคยมีบ่แบบ อีพออี โอ้หนวดสากๆด้วยครับเด้อ ตำห้องมีนั่นละ ต้มไงนะครับเด้อ พูดพูดร้อยสามสามเห็นบ่น่ะ
มาว่าหมั่งก็เที่ย ทำไมพอทำรุ่นมาก็ น้อยๆแล้วนะ
ช่วยหน่อยลิ้นน้ำละครับ เห็นปะ
อยู่อยู่บ่
ยังไม่ได้เนี่ย
อยู่บ่
อยู่อยู่
ปาดโธ่ เนี่ย ยังบ่ถึงอีกอยู่ ดุกล้วนๆพี่น้อง
ดุกล้วนๆครับ บ่แม่นอื่นเด้อครับดุกเด้อ
นี่แต่ปลาดุกล้วนๆเนาะ เจ้า
เนี่ย
จับปลาดุกซ้ำ ซ้ำจับปลาคอนเอาพ่อใหญ่เอา
มาดูครับ จับวอนครับ จับง่ายครับมาดู
หนาวคือเนาะ มันบ่ทันดี
ทีมงานขั้นเทพของเพิ่นอีหลีครับเบิ่งเพิ่นจับปลาดุก ว่ามันจับปลาคอหน่อย
มาแล้วโว้
สวยเอาสวยเอาเหรอวะ
มาคอนะครับเด้อนี่
เป็นไงมันดีเลย
เด้อเด้อเด้อ
มือได้ตาบ่คิดว่ามีวะ
อ้าว พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
รอมึงตัวบวกนี้เพื่อมึงได้หลังเงินมึงสิ
เออ
เอาเอาพ่อใหญ่ใจเอาเอาเต้นออก
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวบวก
หลายครับ
โอ้ดุกเด้อครับเด้อนี่เด้อ
ปลาดุกปลาดุกเด้อครับเด้อ ปลาดุกนี่
ขึ้นม้อยกากซากอยู่นี่ ไต่ปลาดุกนี่ นี่ มาสุดดีจะได้นะครับเด้อ โอ้ย ได้ละได้ละได้ละ
ปลาดุกครับนี่ตัวใหญ่
เอา อยู่ยังไงอย่าง ดึงออกบ่ออก
ปลาดุกนี่ตัวใหญ่
ไปเทื่อละเปาะพี่น้อง จับไปเทื่อละคันเทื่อละคันไปเรื่อยๆครับ มีแต่หางปลาดุก
โอ้มีแต่ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อหลายคัก ครับกล้องไว้นี่ละ
จับปลาจะได้อย่างสองเถื่อสามเถื่อแม่ อยู่บ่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  อยู่บ่เจ้าน้องเจ้าน้องครับพี่น้องโอ้ยปัดโตอยู่อยู่ อยู่บ่ อยู่บ่ เขื่อนแตกล่ะ
ดูดู ดูดูดู
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ทีมงานขั้นเทพครับพี่น้อง สุดยอดของเพื่อนอีหลีครับ
การเนาะการถือกระตาไปเตะหัวผมลงมา
อู้ยพ่อใหญ่บินจับปลาแม่ โอ้ยใส่สวยครับ
ทำไมขี่เนาะประเดิมดังไม่เนาะ ดังไปดิเขาหาดังไป
อยู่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 
กำลังงาม
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วครับ
ไกลแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ยีฟอกละ
ได้ทีเดียวแล้ว
ทีมงานขั้นเทพครับ
งานจังปันเรา งานเมียปะ
<laughs> ห่วยอย่าว่าจังสันแม่
เป็นปลาตัวน้ำบ่อาบเนาะหนาวเนาะ ลงแต่ขี้ต้มปลาแตกคนละ
นี่เด้พญาจ้งมังดาตะกานี่ดิ นั่นว่า ทีมงานเซียนไอ้คนจับปลาเก่าห้องไห้นี่
น้ำบ่เงี้ยเสียกับบ่เงี้ย
หัวนี่
อยู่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 
โอ้ยป้าหัว
อยู่ เอาคือบ่ถวยมานำล่ะนั่น
ใส่แล้ว เดี๋ยวก่อนที่บอก
โอ้ยลมเด้อพี่น้องเอ้ย
เร็วเร็วเร็วของแท้เลย
นี่เรากลับ
อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่เอาเอาเอา
เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอา
อืมอืม
เก็บเอา เก็บเอาเก็บเอา โอ้ยมันมาขึ้นหัวคือ
คุยเอาน้ำเด้อ
เก็บเอา
เก็บเอา
มันจะเก็บเอาตัวทางไต่บ่กล้วยดิ
ยะ
นั่นดิน้ำมือนั่นตัวหนึงนั่น
โอ้
ก็สิเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาบ่คุยเอา
อยู่อยู่
หัวทะเลาะเทะเลเลย นี่แต่ปลานี่โอ้ยนี่
เออ
โอเคนะครับนี่ครับ
อยู่อยู่บ่อยู่บ่
อยู่ครับ
เอื้อเอื้อ
ทำของเก็บของ
โซ
ใช่นะครับเด้อนี่ตัวนี้
ครับ เอาปิดท้ายกับปิดท้าย
เบิดแบบว่า
ครับผมพี่น้องจบภารกิจครับ สานี่นั่นนั่นนั่นต้นหนึ่งนั่น
หาปลากี่เอาไปกินมือ
ขอลาพี่ลาน้องสำนีครับพี่น้องการกระทำใดว่าจ้าใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องสำนีครับ สวัสดีครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอให้เพิ่นลงจับขี้เก่าครับ พี่น้องเพิ่นมาจับปลาขี้เก่าครับ
ฮะ พอเฮ็ดแหลมนะ
อืมเนียนเลย
ถ่ายถ่ายคนเท่นำ
เนี่ยเนาะพี่บ่าวอยู่สองคนเลย
ใส่สวยครับ
เอาเอาเอาภาษามา
ปลาอย่างปลาปอก
พอหลอดพอหลอด
ปลาปอกปลาแปก
พอหลอด กำลัง
มันบ่ได้ปิดแบบสุดแม่ มันมาปิด
สามปีคนเลยเท่เลยเท่มาตั้งพี่ ไอ้เท่มาตั้งพี่ ครับอยู่
โอ้ปลาดุกไหม
ปลาดุกครับปลาดุก เอียนเครื่องมาใส่น้ำครับ
เอาออกละเอียดน่ะ
ปลาหมอครับพี่น้อง โอ้ปลาเค็งมีแต่แมวงามเหรอวะเนาะ
ไงครับ จะได้มีเป็นบางบอ มีเบิร์ดสุบอ ตัวนี้มันบอนี่เนาะมันมันน้ำบ่ออก ใจอยู่ครับ
น้ำบ่ออก
ลายเนาะ
ได้ปลาแดกสามสอบติ
ลายบ่ตัวนี้
หลายว่ะ
ปลาดุกไหม